สัปดาห์นี้ความรักของชาวราศีพฤษภอยู่ในช่วงที่หัวใจเริ่มเหนื่อยจากความคาดหวัง แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ คุณอาจรู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่กำลังดำเนินอยู่ ต้องใช้ความอดทนมากกว่าปกติ บางครั้งเหมือนกำลังพยายามอยู่ฝ่ายเดียว แต่ลึกๆแล้วคุณยังอยากรักษาสิ่งนี้ไว้ ไพ่ชุดนี้สะท้อนถึงพลังของความอดทน ความยึดมั่น และการเรียนรู้ที่จะไม่ปล่อยให้ความกลัว หรือความผูกพันที่เจ็บปวดมาครอบงำ เมื่อคุณเริ่มรู้ว่าความรักไม่ใช่การทน แต่คือการเติบโตไปด้วยกัน ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น คนที่โชคดีที่สุดในเรื่องความรัก คือคนที่ได้เจอคนที่เสมอกันทั้ง ศีลศรัทธา ปัญญา จาคะ รวมถึงฐานะด้วย หากใครยังไม่พบ ขอให้ได้พบในเร็ววัน สวัสดีครับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภหรือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภไพ่ทั้งสามใบของคุณในสัปดาห์นี้ สะท้อนถึงความเข้มแข็งที่เกิดจากการต่อสู้กับอารมณ์ และความกลัวในเรื่องของความรัก ไพ่ใบแรก เก้าไม้เท้า บ่งบอกถึงการป้องกันหัวใจ คุณอาจรู้สึกเหนื่อย หรือระแวงกับบางสิ่งในความสัมพันธ์ เหมือนเคยผิดหวังมาก่อน และไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ไพ่ใบนี้เตือนว่า แม้คุณจะต้องระวังตัว แต่ก็อย่าปิดใจจนเกินไป เพราะคนที่อยู่ข้างๆคุณอาจแค่ต้องการให้โอกาสได้พิสูจน์ความจริงใจเท่านั้น ไพ่ใบที่สอง The Devil คือพลังของการยึดติด และสิ่งที่ผูกมัดในใจ บางคนอาจอยู่ในความสัมพันธ์ที่รู้ว่าไม่ดี แต่ยังตัดไม่ขาด หรือรู้ว่าความรักครั้งนี้มีบางอย่างที่ไม่สมดุล แต่ก็ยังทนอยู่ เพราะมีความผูกพัน หรือความกลัวที่จะเสียอีกฝ่ายไป ไพ่ใบนี้ยังสะท้อนถึงแรงดึงดูดที่รุนแรง ซึ่งอาจเป็นทั้งสิ่งดีและสิ่งที่ทำให้คุณหลงทาง คุณควรถามหัวใจตัวเองว่า สิ่งที่คุณยึดไว้ในตอนนี้คือความรัก หรือแค่ความกลัวที่จะอยู่คนเดียว และไพ่ใบสุดท้าย สิบ เหรียญ คือแสงสว่างที่ปลายทางของความพยายาม มันคือสัญญาณของความมั่นคง และความสุขที่แท้จริง ไพ่ใบนี้กำลังบอกว่า ถ้าคุณผ่านช่วงของการต่อสู้ทางอารมณ์มาได้ ความรักของคุณจะค่อยๆ กลับมามีรากฐานที่มั่นคงขึ้น บางคู่จะกลับมาสร้างอนาคตที่มั่นใจได้อีกครั้ง ส่วนคนโสด ไพ่ใบนี้หมายถึงการเรียนรู้ที่จะรักตัวเองอย่างมีคุณค่า แล้วคนที่เข้ามาคราวนี้จะเป็นคนที่พร้อมจะสร้างอนาคตไปกับคุณจริง ๆ สำหรับชาวพฤษภ ความรักในสัปดาห์นี้คือ บทเรียนแห่งการปล่อยและการยอมรับ บางสิ่งอาจเหนื่อย บางอย่างอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่สิ่งที่สำคัญคือการซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเอง ความรักไม่ควรเป็นกรง แต่ควรเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายรู้สึกปลอดภัย เมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้ ความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับเพื่อนๆหลายคนที่หลังบ้านถามเข้ามามาก อยากให้ผมเปิดไพ่ดูดวงส่วนตัว รอสักครับนะครับ เร็วๆนี้จะมีพยากรณ์ส่วนตัวแน่นอนครับ แล้วเราจะได้พูดคุยกันแบบใกล้ชิดมากขึ้นครับ